บุกบ้าน ร้านทองแม่ตั๊ก อายัดรถหรู 5 คันเตรียมหาหลักฐานเพิ่มขอหมายศาลค้นบ้านอีกหลัง วันนี้ 3 ตุลาคม 67 ช่วงสายตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค บกปปลาคควายบใบไม้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปนำหมายเข้าตรวจค้นร้านทองและบ้านย่านรามอินทรา 65 ของแม่ตั๊ก 2 จุดเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมเป็นรถหรู 4-5 คัน และตู้เซฟขนาดใหญ่ภายในบ้านแต่ทรัพย์สินภายในตู้เซฟแทบไม่เหลือแล้ว โดยเจ้าตัวอ้างว่าได้นำเงินในตู้เซฟทั้งหมดไปคืนให้ผู้เสียหายที่นำทองมาคืน ส่วนบ้านหรูอีกหลังของแม่ตั๊กตำรวจและปปยังไม่ได้เข้าค้นในวันนี้โดยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการออกหมายเรียกเจนุชบางเตย มือขวาของแม่ตั๊กเข้าให้ปากคำนั้นยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายเรียกเจนุชแต่อย่างใด แต่จะเร่งดำเนินการโดยเร็วคาดว่าจะมีความคืบหน้าในช่วงสัปดาห์หน้า ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าเจ๊นงผณีมหาดไทย นักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ประสานจะเข้าพบพนักงานสอบสวนบกปปลาคควายบใบไม้ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา